Roithai Idea
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมแอมปติญญานะครับในรอยไทยไอเดียครับภารกิจเมนูเด็ดเสร็จทันเวลาวันนี้นะครับเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าตอนเช้าเราต้องเร่งรีบออกไปทำงานกันไม่รู้จะทำอะไรทานดีผมเลยมีเมนูนี้ครับยำไข่ต้มทรงเครื่องเดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องใส่รอยไทยต้มยำน้ำใสครับ ใส่ไปนะครับนี่เอาไม่ต้องเยอะมากนะครับเอาแค่พอคลุกคลิกพอครับเราก็ใส่น้ำเชื่อมครับ1ช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนี้นะครับคลุกให้เข้ากันก่อนครับ เริ่มเป็นน้ำเดียวกันละเราก็จะใส่หอมแดงนะครับคุณผู้ชมครับต่อมานะครับเราก็จะหยิบพริกขี้หนูสดใส่ไปเลยครับ ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือต้นหอมซอยครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าครับเราก็เอาแบบพอดีคำนะครับผมราดไปบนไข่เลยครับ หลังจากเสร็จนะครับเราต้องตกแต่งด้วยผักชีครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจเมนูเด็ดเสร็จทันเวลานะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับผมคุณผู้ชมลองทำได้นะครับง่ายสะดวกรวดเร็วจริงๆครับเอาเป็นว่าครั้งหน้านะครับแอมจะแนะนำเมนูไหนคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามได้ในรอยไทยไอเดียครับสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Roithai Idea
Ampolfood.